สวัสดีจ้า อากาศหนาวไหมจ้า วันนี้ อุณหภูมิลดลงนะคะ มีลมเข้ามา พยากรณ์อากาศสุดยอดค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เป็นตามคำพยากรณ์อากาศจริงๆนะคะ วันนี้นะคะ แม่ปู เรามาดูแลสุขภาพด้วยกัน วันนี้มีน้ำคลอโรฟิลล์แล้วก็ถั่งเช่านะคะ ของนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะคะ เวลา เวลาจะเป็นหวัดนะคะ เวลาแพ้อากาศหรือคัดจมูก ไอจามนะคะนะ จามมีน้ำมูก หรือแพ้อากาศเราจามอย่างเงี้ย จะเอาตัวนี้เลยค่ะ อัด อัดทันทีเม็ดหนึ่งนะคะ หนึ่งแคปซูลนะคะ อัดหนึ่งแคปซูลทันที อ่า อาการที่เป็นหวัดจามหรือคัดจมูก รู้สึกปวดหัวนี่จะดีขึ้นเลยนะคะ ตัวถั่งเช่าตัวนี้นะคะ แล้วก็คลอโรฟิลล์นะคะ อ่า ตัวแม่ปูนี่ค่ะ จะเอาคลอโรฟิลล์กินลงไป สิบซีซี สดๆนะคะ ตัวนี้นะคะ กินลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำ น้ำคลอโรฟิลล์ผสมน้ำดื่มขวดนี้กินลงไป มื้อหนึ่งบ่ให้ขาดเลยนะคะ การดูแลสุขภาพตัวนี้บ่ขาดจักเที่ยนะคะ เพราะว่าเราเป็นโรคแพ้ภูมิเจ้าของนะคะ เราต้องใส่ใจในสุขภาพของเราอย่าง อ่า พิถีพิถันแล้วก็อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้ว อ่า เพราะว่าเราก็มองบ่เห็นว่าอากาศที่เราได้เข้าไปในโพรงจมูกในปอดเรานี่ มัน มัน มันดีแค่ไหน เรา มันก็บ่สามารถที่จะเอามากรองได้ คือจั่งเรากรองน้ำปลาร้า กรองไอ้เศษฝุ่นหยังได้นะคะ เราก็ต้องไอ้ใส่ใจในการดูแลนะคะ ก็ต้องเอาตัวน้ำคลอโรฟิลล์นี่ต้องกินทุกมื้อ ต้องดื่มทุกมื้อ โดยเฉพาะ อ่า อากาศเย็นๆจั่งซี้นะคะ ไอ้พวกเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ ที่เราสูดดมเข้าไปนะคะ เราบ่รู้หรอกว่ามันจะเข้าไปมากน้อยแค่ไหน เรา ดังนั้นเราควรจะดูแลสุขภาพด้วยน้ำคลอโรฟิลล์นะคะ แล้วก็หัวเชื้อคลอโรฟิลล์นะคะ หัวเชื้อคลอโรฟิลล์สดๆจั่งซี้นะคะ ตอนเช้ากินได้สิบซีซีแฮ่งดีเด้อจ้ะ บ่ต้อง อ่า แปรงฟัน ดื่มหัวเชื้อไปสดๆนะคะ เหยาะ อ่า บีบเข้าไปขวดหนึ่งหมดขวดนี้ได้แฮ่งดีเด้อจ้ะ หรือหนึ่งสลิงนะคะ ขวดนี้เท่ากับหนึ่งสลิงสิบซีซีนะคะ อ่า ต่อ ต่อ ต่อมื้อตอนเช้านะคะ ตัวนี้นะคะ ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ รู้สึกมีอาการปวดหัวตรงนี้นะคะ แล้วก็สิมีอาการเป็นหวัดจาม แล้วมันแบบเขาเอิ้นว่าแพ้อากาศนะคะ เราก็เอาตัวนี้ เรากินหัวเชื้อคลอโรฟิลล์ลงไปนะคะ แล้วก็อัดด้วยถั่งเช่านะคะ ถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลนะคะ ถั่งเช่าหนึ่งแคปซูล แล้วก็ดื่มน้ำคลอโรฟิลล์พร้อมดื่มขวดนี้แก้วหนึ่งตามลงไปนะจ๊ะ หรือเราสิกินเป็นน้ำ น้ำอุ่นก็ได้นะคะ แต่บ่ต้องว่าร้อนนะคะ น้ำในอุณหภูมิห้องก็ได้แก้วหนึ่งนะคะ นั่นสิช่วยได้นะคะ แล้วเราต้องดื่มต้องกินเป็นประจำทุกวันนะคะ ตัวถั่งเช่าเหมือนกันนะคะ ดื่ม เอ่อ รับประทานหนึ่งแคปซูลเป็นประจำทุกวัน รับประทานก่อนนอนได้ยิ่งดีนะคะ หรือถ้าเรามีอาการคัดจมูกนะคะ แพ้อากาศนะคะ อัดลงไปนะคะ หนึ่งแคปซูลนะคะ นี่ค่ะ นี่ มื้อนี้ก็รู้สึกเป็นคัดจมูกนะคะ อากาศมันเย็นนะคะ อุณหภูมิลด นี่นี่นะคะ จัดไปหนึ่งแคปซูลนะคะ สดชื่นค่ะ กระหายน้ำ หรือ อ่า คอแห้ง ตัวนี้ช่วยได้นะคะ หรือว่าเราไอ ระคายเคืองคอ ไอ ไอแบบไม่ทราบสาเหตุ ไอคันคอขึ้นมา อ่า ตัวหัวเชื้อตัวนี้นะคะ หัวเชื้อคลอโรฟิลล์นะคะ หยดลงไปนะคะ สิบซีซีได้แฮ่งดีนะคะเด็กน้อยอาจจะกินยาก หรือว่ามันเฟื่อน แต่ความเฟื่อนของมันเป็นยา แต่มือว่านั่น มัน มันบ่ขมนะคะ ตัวหัวเชื้อคลอโรฟิลล์นะคะ จะเข้าไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆที่มีอาการฟันผุปวดฟัน ปวดฟันขึ้นกระทันหัน เราเอาตัวหัวเชื้อตัวนี้นะคะ หยอดเข้าไปในบริเวณของฟันนะคะ บริเวณที่ปวด มันจะรักษาได้นะคะ บริเวณที่เหงือกอักเสบนะคะ ตัวนี้หัวเชื้อคลอโรฟิลล์รักษาได้นะคะ ถ้าใครสนใจ อ่า อยากจะดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ของนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคล อ่า อยากจะเอาตัวหัวเชื้อคลอโรฟิลล์ แล้วก็อยากจะเอาตัวถั่งเช่าไปดูแลรักษาสุขภาพ โทรติดต่อได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สาม หก แปด สี่ หก นะคะ อ่า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สาม หก แปด สี่ หก นะคะ อ่า สอง ผลิตภัณฑ์สองอย่างนี้ ช่วยป้องกัน อ่า เชื้อไวรัสต่างๆได้ แล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพของคุณได้ เราป้องกันดีกว่าไปนอนรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจซื้อสั่งซื้อได้วันนี้ฟรีค่าขนส่งนะคะ อ่า ขวดใหญ่จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าคุณสั่งสองขวดฟรีนะคะ ถ้าสั่งวันนี้ หนึ่งขวดถึงสองขวด ฟรีค่าขนส่งนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งมาได้นะคะ ทักมาได้นะคะ ถั่งเช่าก็ราคา สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ หากท่านใดสนใจสั่งซื้อ จะมีค่าขนส่งฟรีนะคะ ไม่คิดค่าขนส่งนะคะ ตัวนี้นะคะ สนใจโทรติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สาม หก แปด สี่ หก นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สาม หก แปด สี่ หก วันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ